รบกวนถามป้าแพมว่าจี้ Moldavite ควรใส่กับหินชนิดไหนดีคะและไม่ควรใส่กับหินชนิดอะไรคะ
<laughs> สำหรับป้ามันอยู่ที่เจตจำนงหมดเลย ป้าไม่เคยบอกว่าหินตัวไหนเป็นศัตรูกับอะไร
ถูกต้องครับ
สำหรับสำหรับป้าคือจิตค่ะ จิตที่รักและปรารถนาดีและขอความช่วยเหลือจากเขาเท่านั้น
แต่เราบอกว่าป้าแพมทำไมไม่ใส่ Moldavite ซื้อจากอาจารย์ยุทธแล้วทำไมมันอะไรนะ
มันเขียวออกดำ
เขียวออกดำ
จากเขียวสว่างเพราะอะไร <laughs> พลังงานเขาเปลี่ยนค่ะ เขา merge กับคุณค่ะ อย่าไปคิดว่าเอ่อ Moldavite ที่มาจากชยุทธจะเป็นมาจากร้านที่เขาได้รับ cert และเป็นของแท้ จากที่เขาใสๆหินเนี่ยบางทีเราใส่ไปเนี่ยเขาเข้มขึ้น หมายถึงว่าเขา absorb บางอย่างอะไรจากเรา แล้วเขาช่วยเคลียร์ให้เรา เพราะในบางครั้งเนี่ย ป้าเคยใส่ สีจืดๆของของ cherry quartz แต่พอเอามาใส่ปุ๊บ พลังงานบางอย่างของเรามันเปลี่ยนไปมัน up ไป มันทำให้สีของหินชนิดนั้นน่ะเข้มขึ้น มันอยู่ที่ vibration ที่ตัวเราด้วยค่ะ จากหลังจากที่เราจับไปแล้วเนี่ย เรารู้ของเราเองว่าเขาโอเคนะ เขาทำงานร่วมกับเรานะ เพราะฉะนั้นสีของหินจะไม่เคยเหมือนเดิม อยู่ที่ตัวเราที่ vibration ของเรา